สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาดูว่ารัฐบาลลิงวอกภูเขาเป็นยังไงนะครับ เนื่องด้วยทุกวันนี้ ทุกคนอาจจะเห็นข่าวการเมืองเยอะแยะไปหมดนะครับ หลายเรื่องอาจจะถูกใจบ้างแล้วก็ไม่ถูกใจ แต่วันนี้เรามา ดูเกี่ยวกับลิงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ลิงวอกภูเขานะครับอย่างที่รู้กัน เขามี ลำดับชั้น ดังนั้น การที่ จะมาอยู่ในจุดสูงสุดในแต่ละ อันดับนะครับ เขาไม่มีการเลือกตั้งนะครับไม่มีการเดินเข้าไปคูหาแล้วก็เลือกตั้งว่าฉันจะเลือกเบอร์1เบอร์2เบอร์3ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้อง ใช้ความสามารถของตนเอง นั่นก็คือ ใช้การต่อสู้พละกำลังและการมีเพื่อนที่ support กันนะครับถึงจะได้ อยู่ในอันดับที่สูงสุด แน่นอนว่า เมื่อเกิดการต่อสู้กันมันก็จะมีแบ่งกันเป็น ฝ่ายนะครับฝ่ายที่สนับสนุน กันและฝ่ายที่ ไม่สนับสนุนนะครับ โดย ตัวที่มีผู้สนับสนุนมากกว่านะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่ง ก็จะได้เป็น ตัวอันดับที่สูง แล้วเพื่อนๆที่ คอย support เขา ก็จะเป็นลำดับที่ ลดหลั่นกันมา ส่วนฝ่ายที่แพ้ไป ก็ ต้องอยู่ห่างๆไว้นะครับหรือไม่บางทีก็ย้ายฝูงออกไป ถ้าเปรียบการปกครองของลิงนะครับ ก็ ขอเรียกว่าเป็นระบบของลิงเลยละกันเนาะเราจะไม่ เอาไปเทียบกับคน ลิงเองเขามี จ่าฝูงแล้วก็มีตัวลำดับ2 3 4ตามมา แล้วก็ยังมี ตัวเมียที่อันดับสูงสุดของเขาด้วยนะครับก็จะเป็น alpha female ก็จะเป็นลำดับตัวเมียที่อันดับลดหลั่นจากตัวเขาไปมาก็เป็น2 3 4มาอีกเหมือนกัน อันดับนั้นของตัวเมียนะครับก็จะเป็น เครือญาติกัน ครอบครัวก็มีส่วนที่ ดันให้ตัวที่อยู่ อันดับสูงนั้นอยู่สูงได้นานหรือไม่นะครับ ส่วนตัวผู้นั้น คนที่คอย support อย่างเพื่อนสนิทของเขาแล้วก็ น้องๆ หรือพี่ๆที่เป็นสายเลือดเดียวกัน ถ้ามีเยอะคอย support กันเขาก็จะอยู่ได้นานนะครับ ดังนั้นเมื่อเขา มาเป็น จ่าฝูงหรือเรียกง่ายๆเหมือนเป็นรัฐบาลนั่นเอง รัฐบาลนี้ ไม่ได้ต้องเป็นรัฐบาลที่ต้องไปสัญญาอะไรนะครับใช้ความสามารถของตนเอง เขาไม่ได้มีเป็นเหมือนวรรณะเนาะเพราะว่า อันดับทางสังคมของเขาเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากการที่ มีเพื่อน ที่ support กันและกันนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้ว่าเกิดมาอยู่ในลำดับนี้แล้วก็จะต้องอยู่ตลอดไป สำหรับลิง และอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นใน ฝูงของเขามีการต่อสู้กัน ฝักฝ่ายที่อยู่ฝ่ายเดียวกันก็จะต้องคอยช่วยเหลือกันและกันนะครับ นั่นถึงจะทำให้อันดับทางสังคมนั้น มั่นคงนะครับแล้วก็มีเสถียรภาพ เท่าที่แอดมินเห็นนะครับ ตั้งแต่อยู่มาด้วยกันก็ไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะหักหลังกันเท่าไหร่นะครับสำหรับลิง ก็คือเขาจะมีเพื่อนสนิทของเขาอยู่แล้วที่คอยช่วยเหลือกัน ถ้าหากเพื่อนเป็นอะไรมา เขาก็จะคอยช่วยเหลือกัน ถ้าหากเกิดเรื่องกับเพื่อน แล้วเพื่อนร้อง ตะโกนหรือร้องเรียกขึ้นนะครับก็จะเพื่อนของตัวเองอีกที่อยู่ฝั่งไกลๆพอได้ยินก็จะวิ่งเข้ามาช่วยทันที นั่นคือ ลิงวอกภูเขา แต่ก็มีบ้างนะครับสำหรับเพื่อนที่สนิทกัน เขา ถึงว่าจะเป็นเพื่อนกัน แต่เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ต้องแสดงให้เห็นว่า ใครอยู่อันดับสูงกว่าใคร มันก็จำเป็นที่จะต้อง ข่มเพื่อนบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เช่นในกรณีที่ เขากำลังหาเห็บหาเหาให้กันนะครับระหว่างเพื่อนตัวผู้ด้วยกัน ทีนี้มี จ่าฝูงหรือลิงที่อันดับสูงกว่าเขาเข้ามาเนี่ย ทีนี้เขาต้องแสดงให้เห็นว่า เขาเนี่ยอันดับสูงกว่าเพื่อนอีกตัวหนึ่ง จากที่ครูมกันอยู่หาเห็บหาเหาให้กันอยู่ก็อาจจะไปจับขย้ำหัวเพื่อนแล้วก็ จ้องถลึงตาใส่ เพื่อนเองก็ต้องแสดงกิริยาบางทีก็ อาจจะ อิกนอหรือ ไม่แสดงอะไรเป็นการบ่งบอกว่าเขา ก็อันดับต่ำกว่าหรือไม่ก็อาจจะมีการแบที่ยิงฟันหรือไม่ก็เมครูมคือการผงะออกไป เพื่อแสดงเห็นว่า คน ตัวที่จับขย้ำเขานั้นมีอันดับสูงกว่าแต่หลังจากที่ตัวที่อันดับสูงกว่าเดินผ่านไปเขาจะกลายเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เป็นการ แสดงสถานะของตนเองที่อยู่ในฝูงนะว่าเป็นยังไง แล้ว รัฐบาลของลิงเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างเขามีการบริหารเหมือนคนไหม เท่าที่เห็นนะครับส่วนใหญ่ก็คือการ อยู่กับฝูง นะครับก็มีการเดินอาณาเขตบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะลิงเขาเองก็จะมีอาณาเขตการหากินของเขาทีนี้ เมื่อ ถึงเวลา เพื่อน เขาก็มักจะอยู่กับเพื่อนนะครับก็เหมือนรัฐบาล1 2 3อันดับ1 2 3อันนี้เขาก็จะเดินอยู่ด้วยกันยิ่งอันดับใกล้ใกล้ๆกันก็แสดงว่าเขามีความใกล้ชิดกันมากก็จะใช้เวลาในการอยู่ใกล้กันมากนะครับ พอ ถึงเวลาต้อง เขาเรียกว่าอะไรเหมือนพักผ่อนหรือการหาเห็บกันหรือการ สานสัมพันธ์กัน ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยมักจะ มีพฤติกรรมพวกนี้มาก เราก็จะเห็นว่าโอเค ลิงตัวนี้เป็นเพื่อนกับตัวนี้สนิทกับตัวนี้มากนะครับก็ดูจากพฤติกรรมของเขาที่เขาแสดงออก ดังนั้น ก็ มักจะมีความสัมพันธ์ที่ ยืนยาวต่อกัน ไม่ใช่เฉพาะว่าตัวผู้เป็นมิตรกับตัวผู้นะครับบางทีตัวผู้เป็นมิตรกับตัวเมียก็มีก็จะคอยช่วยเหลือ กันและกันเหมือนกันถ้าใครมารังแกตัวเมียตัวนี้ซึ่ง เป็นมิตรกับตัวผู้ที่อันดับสูงไปเนี้ยก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าตัวผู้นี้จะคอยปกป้องเหมือนกัน เห็นไหมครับว่า อันดับที่สูงขึ้นเป็นเสมือนรัฐบาลที่ปกครอง ฝูงอยู่เนี่ย เขาก็ต้องดูแลความเป็นไปของฝูงเช่นเดียวกันนะครับ แล้ว รัฐบาลที่ปกครองเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงยังไง พอมาถึงช่วงหนึ่งนะครับที่ เด็กๆวัยรุ่น โตขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่ามีความทะเยอทะยานที่จะเปลี่ยนแปลงอันดับทางสังคมของตนเอง อันดับที่1 2 3ไอตัวที่เป็นวัยรุ่นอาจจะอยู่7 8 9ก็ได้ ทีนี้ พอเขาถึงคราวที่เขาจะ ทะเยอทะยานมากก็มีการ ท้าทายการต่อสู้กันนะครับเด็กก็จะมาท้าทายกับ อันดับที่สูงขึ้น ซึ่งมัน ก็เหมือนกับว่าพออันดับที่สูงขึ้นเนี่ยเขาก็อยู่มาสักระยะหนึ่ง เหมือนความทะเยอทะยานความที่จะ ต่อสู้อาจจะไม่ดีเท่ากับเด็กนะครับเรื่องของธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้แต่นี้ตัวที่อยู่อันดับ ที่ต่ำกว่าแต่ว่าหนุ่มกว่ามีกำลังมากกว่าก็เข้ามาแทนที่ หลังจากสู้กันแล้วก็รู้ว่าใคร support ใครนะครับการต่อสู้นั้นก็อาจจะยาวนานหน่อยก่อนที่จะเปลี่ยน เขาเรียกว่าเหมือนยกรัฐบาลออกเลยนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับตัวที่ support กัน เป็นเพื่อนกันอย่างเช่นระดับ2เป็นเพื่อนกับระดับ1เขาก็จะช่วยเหลือกันอย่างนี้แหละ แต่ในขณะนั้นเองพวกที่มาท้าทายเองก็จะมีเพื่อนของตัวเองเหมือนกันอาจจะอยู่ระดับต่ำๆซึ่ง ก็จะดูว่ามีใคร คอย support เขาบ้างเหมือนกัน ทีนี้ถ้าสู้กันแล้ว จ่าฝูงตัวเก่ายังชนะอยู่ต่อไอตัวที่มาท้าทายบางทีก็อาจจะเจ็บ บาดเจ็บหนักนะครับบางทีก็อาจจะต้องย้ายฝูง หรือ บางทีก็อาจจะบาดเจ็บถึงขั้น พิการ อย่างเช่นแขนขาขาดตาบอดอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ต้องย้ายฝูงไปเลยนะครับ ก็กรณีเดียวกันถ้าเป็นจ่าฝูงเป็นตัวแพ้ ซึ่งมันเคยมีกรณีถึงขั้นจ่าฝูงตัวเก่าถูก จ่าฝูงตัวใหม่ฆ่านะครับ อันนี้จ่าฝูงตัวใหม่ขึ้นมาอันดับสูง การเปลี่ยนของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากแค่1แล้วก็ ตกลงมา อยู่อันดับต่ำแล้วอันดับต่ำไปขึ้น อยู่ที่1แค่นั้นจบนะครับอันดับที่เป็น1 2 3ที่เป็นเพื่อนของจ่าฝูง ร่วงมาหมดเลยนะครับ1 2 3 4เนี่ยยกแผงไอตัวที่อันดับ8 9 10นี่ เขาจะเป็นเพื่อนกัน8 9 10ก็จะขึ้นมาเป็น1 2 3นะครับทีนี้ไอตัวที่อยู่อันดับสูงแต่ก่อนตกลงไปก็ตกไปอยู่ข้างล่างไปหมดเลย ถ้าจ่าฝูงตายยิ่งแล้วใหญ่เลย ตัวที่เป็นเพื่อนบางทีก็อยู่ไม่ได้นะครับต้องย้ายฝูงไปเลยทันทีถ้ารับกับเหตุการณ์ไม่ได้ นะครับค่อนข้างจะ ถ้าผมพูดไปก็เหมือนกับ พึ่งตนเองมากนะครับกับการที่จะตั้ง รัฐบาลลิงนะ ค่อนข้างจะมีความสง่านะถ้าพูดว่าความจริงก็เพราะว่าต้องใช้กำลังของตนเองต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเหมือนกันกว่าที่จะได้มาอยู่จุดที่สูงสุด ทีนี้ พอเขาเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยน คณะของเขาไปหมดแล้วนะครับ มันก็ยังจะไม่มีความสงบเกิดขึ้นเพราะว่า เขาจะมีการไล่อันดับกันก็เหมือนการปรับคณะรัฐมนตรีนั่นเองว่าใครจะอยู่จุดไหนจุดหนึ่ง มันที่2ที่3ที่4เนี่ยใครจะอยู่จุดไหนทีนี้ก็จะมีการไล่อันดับกัน ตัวที่2อาจจะไปตีตัวที่3ตัวที่3ก็ต้องให้รู้ว่าใครกันแน่ที่จะอยู่อันดับที่3ในบรรดาเพื่อนๆกันเองนะครับ จนรู้ทั้งหมดว่าชัดเจนแล้วว่าใครกลัวใครใครอยู่อันดับไหน เหตุการณ์ก็จะสงบลง กลุ่มและฝูงของเขาก็จะไม่มีการต่อสู้อีกเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับหลังจากที่ได้รู้แล้วว่าใครอยู่อันดับไหนหรือได้ขนาดรัฐบาลของเขาไปแล้วนะครับทีนี้ เขาก็จะอยู่กันแบบนั้นก็จะช่วยเหลือกัน ก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะครับก็มีคอยช่วยเหลือกัน1ช่วย2 2ช่วย3อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสานสัมพันธ์กัน จน กระทั่งมีใครก็ตามที่โผล่ขึ้นมาแล้ว อยากจะต่อกรกับจ่าฝูงนะครับเมื่อนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับลิงวอกภูเขานะครับสำหรับการเปลี่ยนรัฐบาล นะ ต้องใช้ความสามารถของตนเองต้องใช้ เพื่อนที่ support นะครับนอกจากนั้น การที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้นานๆนะ ไม่ใช่แค่ว่าคุณเก่งอย่างเดียว แต่ ทุกตัวก็ต้องยอมรับคุณด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่อยู่แล้วจะรังแกตัวอื่นอย่างเดียวเลยนะแบบนั้นก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับสำหรับลิง ซึ่งแอดมินก็เคยเห็นลิงตัวหนึ่งที่อยู่ในตำแหน่งนี้นานพอสมควรจนกระทั่งเขาย้ายออกจากฝูงไปเองลิงตัวนั้นชื่อว่าทาริมนะครับอยู่ตั้งแต่ พวกเราติดตามเขาติดตามจนมาไม่รู้กี่ปีทีนี้พอมี เด็กรุ่นหนึ่ง พยายามท้าทายคือท้าทายที่จะเป็น จ่าฝูงนะครับซึ่งไอ้ตัวที่ท้าทายก็เป็นน้องแท้ๆของเขานั่นแหละซึ่งย้ายมาจากอีกฝูงหนึ่ง แล้วแอดมินก็คิดว่าเขาคงไม่รู้จักกัน เพราะไอ้ตัวที่ เป็นจ่าฝูงอยู่เนี่ยน่าจะย้ายมาจากฝูงนั้นนานมากแล้วก่อนที่ไอ้ตัวนี้จะเกิดนะก็มาเจอการท้าทายกันแต่สุดท้ายเท่าที่เห็นก็คือจ่าฝูงตัวเก่าชนะอยู่ก็คือพี่ชายเขาชนะ แต่ ปรากฏว่า พี่ชายนั้นย้ายออกจากฝูง ซึ่งน้องชายก็อยู่มาสักระยะหนึ่งนะครับก็คือเขาก็บาดเจ็บหนักอยู่แต่พอหายจากการบาดเจ็บเขาก็ย้ายฝูงไปเหมือนกันเขาหายไปเลยไม่รู้ไปไหนนะครับก็ทิ้งให้ฝูงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือน โคลงเคลงอยู่ไม่มีจ่าฝูง แล้วก็ต่อมาก็มีเด็กที่เขาโตขึ้นมาเขาก็สู้กันเองจนได้เป็นจ่าฝูงมีคนควบคุมนะครับทีนี้ ก็อย่างว่านะครับ ตำแหน่งนะ อยู่นานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของจ่าฝูงด้วยก็เหมือนรัฐบาลของเขานั่นแหละครับผมรัฐบาลจะอยู่ได้นานไม่นานนะครับสำหรับลิงเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ความสามารถ ความเก่งความกล้าของจ่าฝูงแล้วก็เพื่อนที่ support ของเขานั่นเองถ้ามีความ สามัคคีกัน กลุ่มของเขาเอง ก็จะอยู่ได้นานช่วยเหลือกันดีก็จะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เป็นที่ชอบใจของ เพื่อนๆในฝูงก็คือไม่รังแกกันจนเกินไปนะครับการช่วยเหลือกัน ภายในฝูงก็จะดีดังนั้นพวกเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งและอันดับที่ควรอยู่ได้นานขึ้น ครับสำหรับ เรื่องราวของรัฐบาลลิงวอกภูเขานะครับก็จะมีให้ฟังประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ ความสนุกนะครับจากการฟังเรื่องของรัฐบาลลิงวอกภูเขา ยังไงก็ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากๆครับ